สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ชลน่าน ลั่นรับผิดชอบตั้งใจลาออกอยู่แล้วแต่ขอตั้งคณะรัฐมนตรีเพื่อไทยให้สำเร็จก่อน เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ที่รัฐสภานายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอบคำถามสื่อมวลชนว่าจะชี้แจงประชาชนอย่างไรในการนำพรรคสองลุงมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่ต้องชี้แจงแถลงการมีความชัดเจนอยู่แล้วเราจำเป็นต้องดึงพรรคพลังประชารัฐพปรช.และพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช.มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเหตุผลสำคัญที่สุดคือในซีกเดิม312เสียงเดิมที่มีพรรคก้าวไกลกก.เป็นแกนนำไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยสื่อมวลชนได้ถามแทรกขึ้นมาว่านายแพทย์ชลน่านจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือไม่นายแพทย์ชลน่านได้ยกมือห้ามแล้วกล่าวว่าคนละประเด็นกันก่อนจะอธิบายถึงเหตุผลว่าหากไม่มีสองพรรคดังกล่าวมาร่วมก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนและอาจจะเป็นผลร้ายกับประเทศได้เราจึงมุ่งมั่นต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้ได้โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและหัวหน้ารัฐบาล นายแพทย์ชลน่านย้ำว่าด้วยเหตุนี้ขอให้ตัดเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแนวร่วมหรือเป็นนั่งร้านไปได้เลยส่วนประเด็นเรื่องที่ตนจะลาออกนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าผมตั้งใจที่จะประกาศแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออกยินดีลาออกแน่นอนแต่ภารกิจหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จวันที่เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสร็จผมจะประกาศอย่างเป็นทางการทันที เมื่อถามว่าจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือตำแหน่งสสด้วยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าประกาศอะไรไว้ตัวเองก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่ประกาศจากนั้นนายแพทย์ชลน่านได้เดินออกจากวงสัมภาษณ์ทันที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ